รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย ยาสีฟันสมุนไพรดอกโบคู่ เพื่อสุขภาพเหงือกและฟันที่สะอาดดีจากธรรมชาติ น้ำดื่มแกรน เอ เอส เอ ทิพยประกันภัย ห่วงใยทุกชีวิตในสังคม วันนี้เรายังคงอยู่ที่ตลาดต้นไม้ไก่คู่คลอง สิบสี่ จังหวัดปทุมธานี อาทิตย์ก่อนเราได้ไปเจอเจอกับคุณอาพัสพล เจ้าของตลาดที่ใจดีดี มาเล่าเรื่องตลาดให้ฟังว่าที่นี่เป็นตลาดต้นไม้ที่ใหญ่ถึง สามร้อย ไร่ มีต้นไม้และอุปกรณ์ตกแต่งสวนต่างๆ ครบวงจร และมีบริการ Drive Thru อีกด้วย แต่ที่รสไปกว่านั้นก็คือวันนี้มีน้องไมค์ซึ่งเป็นลูกสาวสุดสวยของคุณอาพัสพล จะพาพวกเราไปเที่ยวชมรอบๆตลาดได้แหละ งั้นเดี๋ยวเข้มมณฑลคนหล่อ ขอตัวเปิดวาร์ปไปหาน้องไมค์เจ้าของตลาดกันก่อนแล้วกันนะจ๊ะ ไปเลยจ้ะ
เจอแล้ว เขาบอกว่ายืนสวยที่สุดอยู่ในดงเฟิร์น ต้องคนนี้อย่างแน่นอน
สวัสดีค่ะ
อุ้ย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 เป็นลูกสาวของคุณอาใช่ไหมฮะอ๋อคุณพ่อบอกว่าอุ้ย
ใช่ค่ะ
<laughs> คุณอาบอกว่าน้องสวยๆยืนอยู่ที่ดงเฟิร์นเป็นนางฟ้าประจำที่นี่ <laughs> น้องชื่อ
ไม่ค่ะ
<laughs> ชื่อน้องไม้ชื่อเพราะจังเลย <laughs> เล่าให้พี่ฟังหน่อยว่าตลาดมีอะไรเด็ดบ้าง
ที่นี่เหรอคะ ก็มีทั้งไม้ใหญ่ไม้เล็กนะคะ ไม้ล้อมไม้ดอกไม้ประดับ
เออ
เป็นศูนย์ one stop service สำหรับลูกค้าทั้งลูกค้าที่เป็นประเภทธุรกิจ แล้วก็ลูกค้าที่เป็นครัวเรือน
งั้นเอางี้ให้น้องไมค์พาไปเดินดูหน่อยว่าแต่ละโซนเป็นยังไงบ้าง
งั้นตามไม้มาเลยดีกว่าค่ะ
<laughs> ต้องบินไหมเป็นไก่คู่
ก็ได้ค่ะ
เหรอตั้งปีกรอแล้วนะ
<laughs> ไปค่ะ
ตรงไหนดี
ทางนู้นค่ะ
ไปเลย น้องไม้จ๋า
ค่ะพี่เข้ม
และตอนนี้เราพามาอยู่ที่ไหนดี
โซนไม้ล้อม
แสดงว่าต้องเป็นต้นไม้ต้นใหญ่ๆแน่เลย
ใช่
หูยอยากรู้เหลือเกินไม้ล้อมที่เขานิยมเอาไปตกแต่งตามรีสอร์ทตามโรงแรมคืออะไรบ้าง
มีต้นจามจุรี มั่งมี
โอ้ยชื่อดีจังเลย
อ่าต้นนางกวัก
อ๋อนางเออนี่ก็ชื่อดี
อ่ อ่าใช่ กวักเงินกวักทอง
อ๋อทำไมเขาถึงต้องล้อมแล้วเอามาขายกำลังงงอยู่ว่าทำไมเขาไม่ปลูก เมล็ดแล้วให้มันขึ้นมาเองเดี๋ยวมันก็โต
ก็กว่ามันจะโตไงคะ
เหรอ
มันเป็นแบบว่าปลูกวันเดียวโต กว่ามันจะโต ถ้าเราไปปลูกเมล็ดก็รีสอร์ทสักสิบปีค่อยโตก็ได้ <laughs> ก็ล้อมไปลงก็จะสะดวกกว่าค่ะ
ก็เรียกว่าไม้ล้อมคือไม้ขนาดใหญ่นั่นเองทีนี้ราคาเริ่มต้นมันประมาณหมื่นๆใช่ไหมหลักหมื่นใช่ไหมทีนี้อยากรู้เหลือเกินว่าแพงสุดเนี่ยประมาณเท่าไหร่แอบได้ยินมาว่าหลักแสนก็มี
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
จริงเหรออุ้ยทำไม ข้างหลังมันเหมือนเราอยู่ต่างประเทศเลยสวยงามมากเลย
ใช่ค่ะ เพราะว่ามันเป็นโซนไม้ล้อมมีแต่ไม้ใหญ่ทั้งนั้นเลยค่ะ
หูย อันนี้คือต้นอะไรน้องไม้จ๋า
ต้นสน
ต้นสนต้นสนแบบว่าเหมือนอยู่ต่างประเทศเหมือนอยู่ยุโรปเลยเนาะตรงนี้น้องไม้จ๋าเห็นใหญ่โตขนาดนี้พื้นที่เยอะไหม
ใช่ค่ะ เฉพาะไม้ล้อมก็ประมาณ ร้อยห้าสิบ ไร่ได้
ร้อยห้าสิบไร่เพราะมันต้นใหญ่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
และที่เหลือก็จะเป็นโซนอื่นเหรอ
ใช่ค่ะ ก็จะเป็นโซนอื่นอีกสามโซนที่เหลือ
เหรอ ตายแล้วดีจังเลยวันนี้เราเปิดด้วยไม้ล้อมเปิดด้วยความใหญ่ก่อนกับโซนแรกของเราก็คือโซนไม้ล้อม อยากไปดูโซนอื่นว่ามีอะไรอีก
<laughs> ได้ค่ะ เดี๋ยวไมค์พาไป มาถึงโซนที่สองนะคะพี่เข้ม
อุ้ยจริงเหรอ
สองแล้วค่ะ
โซนอะไรจ๊ะตัวเอง
เป็นโซนไม้ดอกไม้ประดับ
แล้วไม้ดอก
ค่ะ
ไม้ประดับเนี่ยมันมีประเภทไหนบ้างยี่ห้ออะไรบ้าง
โอ้ยยี่ห้อ
ยี่ห้อ ไม่ได้เขาเรียกว่าเป็นสายพันธุ์ประเภทนะ
ใช่ค่ะ
แหมอะไรก็เรียกว่ายี่ห้อเลย
ก็ดอกเด่นๆดาวเรือง มีกุหลาบ
โอ้ใช่เออ
มีมะลิอ่าบานชื่น
เอาแล้วอย่างไม้ประดับอย่างเช่นอะไรบ้าง
ไม้ประดับก็พวกไม้ฟอกอากาศก็มีอ่าหรือ
อุ้ยเหรอ ไม้ฟอกอากาศคืออะไรอะ
ก็ช่วยทำให้อากาศในบ้านมันบริสุทธิ์
ไม้มงคลล่ะที่ทุกคนเขาอยากจะได้เอาไปปลูกที่บ้านเพื่อความเป็นสิริมงคลมีบ้างไหม
มีค่ะ
อย่างเช่นอย่างเช่น
อย่างเช่นอ่าวาสนาเงินหมุน
อุ้ยเออชื่อดี
บันไดเศรษฐี กวักเงินกวักทอง
เอ้ย
ก็
เนี่ยแสดงว่ามาที่นี่ครบเลยดอกดอกไม้ก็สวย
ครบ
น้องไม้จ๋า
ว่าไงคะ
อยากจะรู้เหลือเกินว่าที่นี่มีร้านเด็ดกี่ร้าน
เยอะเลยค่ะจริง
จริงไหม
Okay.
ค่ะ มีทั้งไม้ดอก ไม้ประดับผักสวนครัว
อุ้ย โอ้
ของแต่งบ้าน ของแต่งสวน ปลาเราก็มีขายนะปลา
อุ๊ยปลาด้วยตลาดต้นไม้จะมีปลาทำไมอ่ะ
เอาก็เพราะว่าปลาก็อยู่ในสวนไง
เวลาเราจัดสวนเรามีอ่างเลี้ยงปลาได้เออ
ใช่ ไปดูกันเลยไหมคะ
อยากไป
มาค่ะ เดี๋ยวพาไปทางนู้นเลยค่ะ
ไปตรงไหนดี ถึงแล้ว
ถึงแล้ว
หน้าตาหล่อๆแบบนี้ต้องเป็นเจ้าของแน่นอนเลยใช่ไหม
ครับผม ครับ
ตายแล้ว มีปลาอะไรบ้างพี่
ปลาคาร์ฟครับปลาลูกนอกทุกสายพันธุ์
ปลาลูกนอกคืออะไรพี่
ก็คือพ่อแม่นอกเพาะในบ้านเรา
เอาพันธุ์มาจากต่างประเทศ
ใช่ครับ
ใช่
แล้วมาเพาะในบ้านเราที่สงสัย
ใช่ครับ
และพี่ทำไมลึกมาขายที่นี่
ก็ผมจะเจาะตลาดต้นไม้คนเขามาซื้อต้นไม้ก็ได้มาเจอปลาคาร์ฟผัวมาดูปลาเมียดูต้นไม้จะได้ไม่ทะเลาะกัน
อ๋อ <laughs> อ๋อไม่ทะเลาะกันนะ
ใช่
ผัวเลี้ยงปลาเมียปลูกต้นไม้ไป
ใช่ใช่ครับ
แล้วทำไมต้องมาที่ตลาดไก่คู่พี่
ก็ผมดูแล้วพื้นที่กว้างการเดินทางง่าย
อืม
ติดกับถนนใหญ่
ปลาคราฟตัวเท่าไหร่
เริ่มอยู่ที่ร้อยห้าสิบครับตั้งแต่หกถึงแปดนิ้วเริ่มอยู่ที่ร้อยห้าสิบ
และอยากไอตัวใหญ่สุดที่พี่เคยบอกเนี่ยมัน
ใหญ่สุดก็ไม่เกินสามพัน
นานไหมกว่าจะขายได้
ชุดนี้ผมเลี้ยงตั้งแต่ออกเลยไม่ถึงสามเดือนครับขายได้แล้ว
นอกจากปลาคราฟมีปลาอื่นอีกไหมพี่
ก็ปลาทองครับ
ไหนปลาทองอยู่ไหนจ้าปลาทอง
ในตู้ครับในตู้นะครับ
เห็นไหมล่ะ นอกจากปลาคราฟแล้วยังมีปลาทองด้วย เออ แต่ว่าสังเกตว่าปลาทองไม่เคยเห็นใครเอาไปเลี้ยงในอ่างเนาะ
ใช่ครับส่วนมากจะเลี้ยงในตู้เพราะเขามองข้างๆเริ่มอยู่ที่ร้อยห้าสิบตัวเล็กก็หนึ่ง
ตัวเท่าไหร่
ร้อย
ร้อยบาท
มีเคล็ดลับอะไรบ้างสำหรับคนที่อยากเลี้ยงปลาคราฟปลาทอง
คนเขาจะนิยมเลี้ยงเพราะว่าไปเสริมฮวงจุ้ยกับบ้านเวลาคนต้องการซื้อบ้านก็ต้องการอยากได้ปลาเข้าไปอยู่ในบ้าน
โอ้
เราก็เลยเจาะตลาดตรงนี้ให้ได้แล้วเราขายราคาต้นทุนต่ำเพราะปลาเราเพาะเอง
อืมน้องไม้จ๋าอย่างที่พี่โจเขาบอก
ขา
ผัวมาซื้อปลา เมียไปซื้อต้นไม้ ลูกมาช่วยเลี้ยงปลาเลี้ยงต้นไม้ โอ้ยเลี้ยงต้นไม้ ปลูกต้นไม้สิ
<laughs> ปลูกต้นไม้
<laughs> ที่นี่ยังมีอะไรเด็ดๆอีก
ขาดไม่ได้ค่ะอุปกรณ์ตกแต่งสวน
โอ้ใช่ เราซื้อต้นไม้ไป เราซื้อปลาไป เราซื้ออะไรไป ไม่มีอุปกรณ์
ใช่
ก็ทำสวนไม่ได้ดี
ถูกต้องค่ะ
งั้นเดี๋ยวให้น้องไม้พาไปดู
เดี๋ยวจะพาไปดูค่ะ
ต้องขอบคุณพี่โจ้ก่อนแล้วกันนะ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
บ๊ายบาย ถึงแล้วโซนน้ำพุ
ค่ะ น้ำพุค่ะน้ำพุเขาเอาไว้ตกแต่งบ้านตกแต่งสวนค่ะเพิ่มฮวงจุ้ยค่ะที่จะสังเกตได้มันจะมีลักษณะเป็นน้ำพุน้ำรินน้ำล้นใช่ไหมคะก็คือแบบว่าเราก็จะร่ำรวยร่ำรวยแล้วก็มีความหมุนเวียนไปด้วย
จ้ะ อ๋อ มีเงินมีทองไหลมาเทมา โอ้ยก็ดีสิไงเอาน้ำพุกลับบ้าน
ใช่ค่ะเป็นความหมายที่ดีของน้ำพุถูกต้องค่ะก็จะมีหลายสไตล์ค่ะมีทั้งแบบแบบเป็นกลมๆหรือว่าจะเป็นแบบ
เหรอ
modern แบบนี้
ตอนนี้ก็คือเรามาถึงร้านที่เกี่ยวข้องกับไม่ใช่ต้นไม้ แต่ว่ามันก็จำเป็นในการแต่งสวนเพราะว่า
ใช่
เอาไปประดับให้มันสวยงาม
ใช่ค่ะครบวงจรในที่เดียวที่นี่
เหรอ อย่างเช่นอ่ะวันนี้เรามาเราครบทั้งเรื่องของไม้ล้อมไม้ใหญ่แล้วก็
ค่ะ ไม้ดอกไม้ประดับ
ไม้ดอกไม้ประดับปลาด้วย
ด้วยอุปกรณ์ตกแต่งสวน
อุปกรณ์ตกแต่งสวน โอ้โหนี่เรียกว่าครบทั้งสี่โซนหรือยังเอ่ย
ยังค่ะยังมีสองโซน
จริงเหรอ มีอีกสองโซนคืออะไรเอ่ย
เป็น Walking Street กับท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์
เอาเหรอ อุ้ยแสดงว่าวันนี้มาไม่ครบ
ยังไม่ครบค่ะ
เดี๋ยวรอบหน้าเราจะมาใหม่ <laughs> วันนี้สองโซนนี้เต็มอิ่มจุใจกันแล้ว น้องไมค์จ๋า ใครที่สนใจอยากจะมาเที่ยวที่นี่ติดต่อสอบถามข้อมูลได้ยังไงเอ่ย
ค่ะ ติดต่อสอบถามกันได้ที่ Facebook Fanpage ค่ะตลาดต้นไม้ไก่คู่ดูโอชิคค่ะ
จ้ะ อืมต้องมีไก่สองตัวนะ
ใช่ค่ะ
ไก่คู่ดูโอชิคครบแล้วแล้วเราสองคนจะไปไหนต่อกันดี
แยกย้ายกลับบ้านค่ะพี่
โอ้ยเหรอแหมเราก็ได้แบบว่านัดไปทานข้าวนัดไปกินกาแฟ เอาไม่ต้องไม่ต้องเหรอ
<laughs> ไม่ต้องค่ะ
เอาเอากลับบ้าน
กลับบ้านค่ะ
ต่างคนต่างกลับเหรอ
ต่างคนต่างกลับดีกว่าค่ะ
อ๋ออยู่ทางไหนเดี๋ยวไปส่ง
เอ่อกลับเองได้ค่ะโตแล้ว
<laughs> โอ้ยกลับเองได้ด้วยโอ้ยตัดเยอะใหญ่
<laughs>
<laughs> งั้นลาแล้วนะน้องไมค์
ค่ะ
บ๊ายบาย
ค่ะสวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
<laughs>
แหมนึกว่าจะชวนกลับบ้าน <laughs> ไปกินข้าวกินกาแฟ <laughs> อุ้ยเดี๋ยวเขาตกแต่
เรียกว่าเดินจนขาลากแค่มณฑลคนหล่อก็ยังเดินไม่ทั่วทั้งตลาดรอวันที่ตลาดต้นไม้ไก่คู่จะเปิดบริการแบบเต็มรูปแบบตอนนี้เหลือเพียงแค่อีกสองโซนเท่านั้นที่ใกล้จะเปิดให้บริการแล้วจับตาดูแลนด์มาร์คแห่งใหม่ที่จะเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์ให้ดีนะจ๊ะแต่วันนี้เสียดายจังเลยหมดเวลาอยู่กับน้องไม้แล้วงั้นต้องล่ำลาคุณผู้ชมไปก่อนนะเจอกันอาทิตย์หน้าวันนี้ล่ำลาไปแล้วจิบุจิบุบ๊ายบาย